เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.
สวัสดีค่ะ 15 นาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันจิติมาคงชงจากสำนักข่าว INN ค่ะนายกรัฐมนตรีนะคะขอความร่วมมือประชาชนค่ะปฏิบัติตามข้อกำหนดของศอฉ.ที่ออกมานะคะโดยงดเดินทางกลับภูมิลำเนา พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะระบุว่ารัฐบาลได้มีการหามาตรการอื่นๆที่จำเป็นและการยกระดับศูนย์บริหารโควิด -19 นะคะเป็นศูนย์ฉุกเฉินในการแก้ไขปัญหาร่วมกับศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินค่ะซึ่งจะมีปลัดกระทรวงแต่ละกระทรวงเป็นหัวหน้าส่วนในการรับผิดชอบและก็ติดตามมาตรการที่ประกาศอยู่แล้วเดิมนะคะรวมถึงปรับปรุงแก้ไขซึ่งนายกรัฐมนตรีจะเป็นผู้มีอำนาจในการอนุมัติมาตรการต่างๆของทุกกระทรวงค่ะสำหรับการประชุมนะคะก็จะมีการเริ่มประชุมในเวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 26 มีนาคมค่ะและจะมีการประชุมกันทุกวันเพื่อรับทราบสถานการณ์นะคะส่วนข้อกำหนดนั้นนะคะนายกรัฐมนตรีระบุว่าสามารถออกได้ทุกวันค่ะโดยระยะที่1นะคะจะเป็นการขอความร่วมมือแต่ก็อาจจะมีข้อบังคับบ้างซึ่งการสั่งปิดหรือเปิดสถานที่นั้นนะคะอยู่ในมาตรการต่อๆไปที่ขึ้นอยู่กับความร่วมมือของประชาชนค่ะทางนี้นะคะนายกรัฐมนตรีได้ขอความร่วมมือจากประชาชนให้ปฏิบัติตามข้อกำหนดเรื่องการงดเดินทางกลับภูมิลำเนาซึ่งหากเดินทางกลับก็ต้องเจอกับมาตรการคัดกรองอย่างเข้มงวดระหว่างการเดินทางค่ะและจะมีการยกระดับความรุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่องรวมถึงให้ความสำคัญกับการกักตัวที่บ้านและขอให้เข้าใจว่าเพื่อสังคมโดยรวมอย่าตื่นตระหนกเพราะว่าจะเกิดปัญหาขึ้นได้นอกจากนี้นายกรัฐมนตรีก็เตือนผู้ใช้สื่อโซเชียลมีเดียนะคะต้องระมัดระวังการใช้สื่อหรือว่าการเผยแพร่ข่าวปลอมหรือการบิดเบือนข้อมูลเมื่อมีการประกาศใช้พรกฉุกเฉินแล้วนะคะหากตรวจพบจะมีการลงโทษที่ค่อนข้างหนักขึ้นค่ะ ขณะที่รองโฆษกรัฐบาลก็ออกมาขยายความนะคะว่าตอนนี้รัฐบาลยังไม่ได้ประกาศเคอร์ฟิวนะคะเป็นเพียงแค่การประกาศพรกฉุกเฉินเท่านั้นซึ่งสามารถเปลี่ยนแปลงได้ค่ะถ้าสถานการณ์มีความรุนแรงขึ้น นางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลค่ะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยภายหลังจากที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแถลงข่าวว่าครม.เห็นชอบให้ใช้พรก.การบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินเพื่อควบคุมสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ค่ะโดยเริ่มประกาศในวันที่ 26 มีนาคมนี้พร้อมกับยกระดับศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 นะคะเป็นศูนย์ฉุกเฉินแบบสอช.ค่ะโดยบอกว่า รายละเอียดและข้อกำหนดของพรกฉุกเฉินจะมีผลในวันที่ 26 มีนาคมนี้นะคะซึ่งจะมีการเปิดเผยในภายหลังเพราะว่าต้องหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก่อนค่ะแต่ประเด็นหลักๆตอนนี้ก็คือไม่ได้มีการปิดจังหวัดไม่ได้มีการปิดประเทศนะคะรวมถึงรัฐบาลก็ไม่ได้ห้ามประชาชนเดินทางออกต่างจังหวัดค่ะแต่ต้องสกรีนแล้วก็ป้องกันตนเองแต่ทางที่ดีที่สุดควรอยู่บ้านค่ะเพื่อลดการแพร่ระบาดของโควิด -19 ทางนี้นางสาวไตรสุรีนะคะบอกว่านายกรัฐมนตรีจะประชุมทุกวันค่ะกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดแพร่กระจายของไวรัสโควิด -19 ดังนั้นการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินจะประกาศได้ตลอดค่ะขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในแต่ละวันค่ะ ไปปิดท้ายกันที่ศาลสั่งจำคุก 15 วันค่ะหนุ่มที่ไปป้ายน้ำลายควักเป้าบน BTS สนามกีฬานะคะแต่เบื้องต้นผลตรวจก็ไม่ได้ป่วยเป็นโควิด -19 ค่ะ พันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญค่ะรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดเผยนะคะว่าพนักงานสอบสวนสน.ปทุมวันได้คุมตัวชายไทยวัย 32 ปีซึ่งเป็นผู้ต้องหาที่นำมือไปป้ายน้ำลายและมาป้ายตามตำแหน่งต่างๆในลิฟต์ BTS นะคะของสนามกีฬาแห่งชาติค่ะรวมทั้งควักเป้าและก็ป้ายไปที่ปุ่มกดต่างๆนะคะได้มีการส่งฟ้องต่อศาลแขวงปทุมวันในความผิดฐานกระทำการด้วยประการใดๆให้ของโสโครกนะคะเปื้อนทรัพย์สินหรือแกล้งทำให้ของโสโครกเป็นที่เดือดร้อนรำคาญค่ะตามปวิอาญามาตรา 389 ประกอบกับผลการตรวจร่างกายและการวินิจฉัยโรคของแพทย์ก็พบว่าผู้ต้องหาไม่ได้มีอาการป่วยทางจิตและก็ไม่ได้มีการติดเชื้อโควิด -19 แต่อย่างใดค่ะซึ่งศาลแขวงปทุมวันก็มีคำพิพากษานะคะว่าให้จำคุก 15 วันโทษจำคุกก็เปลี่ยนเป็นกักขังที่สถานกักขังกลางของจังหวัดปทุมธานีค่ะทางนี้รองโฆษกนะคะก็ฝากเตือนประชาชนนะคะถึงการป้องกันตนเองจากโควิด -19 ค่ะก็ต้องป้องกันหลักนะคะที่เกี่ยวกับโรคการติดต่อทางเดินหายใจอย่างเช่นการสวมหน้ากากอนามัยหมั่นล้างมือให้สะอาดด้วยน้ำสบู่นะคะหรือว่าแอลกอฮอล์เจลล้างมือค่ะไม่ใช้ของร่วมกับผู้อื่นการรับประทานอาหารก็ต้องปรุงสุกร้อนนะคะไม่ไปในที่ชุมชนแล้วก็ไม่คลุกคลีกับผู้ป่วยโรคทางเดินหายใจค่ะ จบการเสนอข่าว 15:05 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.